การที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ตัวแรนเชอร์กีได้ตัวไรเดอร์รวมถึงได้ตัวไรยานแอดดูรีและการกลับมาจากอาการบาดเจ็บสาหัสอย่างหนักหน่วงของโรดี้ และได้ตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาอย่างออสการ์บ๊อบกลับมาจากอาการบาดเจ็บในซีซั่นที่ผ่านมาเช่นกัน มันปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าซีซั่นนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยกลับมาเป็นทีมเต็งแชมป์แล้วก็ลุ้นแชมป์อย่างเป็นทางการ จากซีซั่นก่อนที่ทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาไม่สามารถคว้าแชมป์ใดได้เลยนี่อาจจะเป็นในช่วงเวลาของเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่ย่ำแย่ที่สุดจากการเป็นผู้จัดการทีมแล้วก็ได้ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นใน สาม เกมพรีเมียร์ลีกล่าสุดแมนซิตี้เก็บไปได้แค่ สาม คะแนนเท่านั้น และแพ้ สอง เกมให้หลังนะครับกับท็อตแนมฮอตสเปอร์และเกมล่าสุด ที่บุกไปเยือนไบรตันและโดนยิงแซงแพ้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนรายละเอียดวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกในเรื่องหลังเกมแล้วกันนะ ว่าเกมเจอไบรตันเนี่ยซิตี้มีจุดบกพร่องอะไรและเราเห็นอะไรบ้าง กับทีมเต็งแชมป์ในซีซั่นนี้ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรามาคุยกันได้ในหลังเกมไบรตันเจอแมนซิตี้นะครับ ว่าเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะงงนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าโอเคนี่คือการเริ่มต้นเดือนใหม่ โอเคละช่องแตะลอดขาโดยผมที่เป็นแฟนแมนยูตัวยงนี่ก็เนื้อหาหลักๆ ก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะแต่ว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าผมอยากจะสร้างสังคมให้มันกว้างขึ้น ขยายวงกว้างมากขึ้น อยากต้อนรับแฟนๆทีมฟุตบอลทีมอื่นมากขึ้น แล้วก็จะมีการผลิตคอนเทนต์ที่มันเป็นเกี่ยวกับหลังเกมทีมอื่นๆมากขึ้น แล้วก็เนื้อหาของทีมฟุตบอลทีมอื่นๆมากขึ้น ที่เราจะมาสร้างสังคมที่ให้เกียรติกันแบบนี้ไปด้วยกันนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเนื้อหาใหม่ๆ ที่ได้เกิดขึ้นในเดือนต่อๆไปนี้ด้วยเนาะขอบคุณทุกคนมากๆเลยอ่ะก็ก่อนอื่นก็เมื่อกี้ขอบคุณไปแล้วยังไงก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ใครที่เป็นเพื่อนใหม่ ใครที่เป็นแฟนบอลหน้าใหม่ หรือว่าเป็นแฟนบอลทีมอื่นที่ไม่ใช่แฟนๆยูไนเต็ดก็สามารถมาอยู่ในห้องช่องนี้ได้แล้วก็มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกับช่องนี้ได้นะครับ ผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะทุกคน ส่วนแฟนแมนยูไม่ต้องตกใจทุกคนการที่เราพูดถึงทีมอื่นมันก็ดีแล้วเราจะได้เห็นถึงพัฒนาการของทีมอื่นรวมถึงจะได้มาวิเคราะห์ด้วยว่าเฮ้ยถ้าในวันที่เราจะต้องเจอทีมนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการสู้อะไรยังไง แล้วก็อัปเดตสถานการณ์ของทีมคู่แข่งของเราไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเลยละกัน งั้นมาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะ เกมไบรตันเนี่ยที่เจอกับแมนซิตี้เนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่าต้องแชร์กันตามตรงว่าการเจอกันระหว่างเป๊ปกวาร์ดิโอลากับเฮอร์เซเลอร์เนี่ยล้วนแล้วแต่ทำให้เป๊ปกวาร์ดิโอลาปวดหัวเสมอ เพราะปกติแล้วเจอกันเนี่ยไม่ค่อยชนะกันสักเท่าไหร่สำหรับเป๊ปกวาร์ดิโอลาแล้วเกมนี้เนี่ยเป๊ปเขาคงหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างดีนะครับจากการซื้อตัวอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิป คือซื้อผู้เล่นที่ดูจะถูกฝาถูกตัว จากการหายไปของเควินเดอบรอยก็เติมไรเดอร์เข้ามาตัวรุกก็เติมไรอันเชกีขึ้นมา แต่ตอนนี้ล่าสุดก็คือเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บ แล้วก็น่าจะพลาดลงสนามไปราวสองเดือน แต่ก็ได้ออสการ์บ๊อบนะครับริมเส้นฝั่งขวาที่เรียกว่าตอนนี้เป็นลูกรักของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเลยก็ได้ แต่ต้องยอมรับตามตรงว่าเขาวูบวาบจริงๆ เป็นตัวรุกที่สร้างปัญหาให้กับแนวรับของคู่แข่งได้จริงๆ แต่เกมเจอไบรตันเนี่ยเดี๋ยวเรามาไล่เรียงเสียผู้เล่นตัวจริงกันก่อน เพราะว่าครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยผมเรียกเรียกว่ามันคือหนังคนละม้วน แต่มันเป็นความตั้งใจแบบเดิมๆที่วันนี้อยากจะแลกเปลี่ยนกับทุกคนเอาเราไล่เรียงที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ละกัน ผมหลักๆเนี่ยผมอยากจะคุยเรื่องแมนเชสเตอร์ซิตี้มากๆเลยว่าเฮ้ยการที่แพ้สองเกมติดจากการเปิดหัวเล่นสามเกมเนี่ยมันต้องเป็นปัญหาอะไรสักอย่างละมันจะกลับไปวนลูปของซีซั่นก่อนได้ไหมแมนซิตี้ที่ขาดหายไปของโรดี้มันส่งผลกระทบอย่างหนักเลย วันนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ครึ่งแรกเนี่ยมาด้วยระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ซึ่งเป็นระบบเก่งนะครับในกรณีที่โรดี้เนี่ยกลับมาประจำการเป็นกองกลางตัวทำเกมตัวรับตัวรุกตัวเคลื่อนเกมเป็นทั้งหมดในแดนกลางของแมนซิตี้และในประตูก็เป็นเจมส์แทฟฟอร์ดนะแล้วก็ ขวาเนี่ยใช้มาดูสนูเนสแทนลิโก้ลูอิสนะครับที่ฟอร์มเนี่ยไม่ได้ไม่ดีเอาซะเลยเนาะแล้วก็ซ้ายเนี่ยเป็นไรอันเอดดูรี่เนาะแล้วก็เซนเตอร์แบ็กสองคนวันนี้ใช้คูซานอฟจับคู่กับจอห์นสโตนนะครับทำให้รูเบนดิอาสเนี่ย drop ลงไปอยู่บนม้านั่งสำรอง แล้วก็กองกลางตัวสำคัญที่สุดผู้เล่นที่สำคัญและดีที่สุดของซิตี้อย่างโรดี้วันนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง และได้ลงเต็มเกมด้วยนะแล้วก็เสียตัวรุกด้านบนเนี่ยใช้ไรเดอร์นะครับกับแบร์นาโดซิลวาเนี่ยขึ้นไปเป็นตัวทำเกมมิดฟิลด์คู่กลางเป็นสายตัวรุกนะครับแล้วก็ตัวรุกฝั่งขวาเนี่ยใช้ออสการ์บ๊อบฝั่งซ้ายเนี่ยใช้โอมามามูสนะครับและศูนย์หน้าตัวเป้าที่เป็นดาวซันโวอยู่ณปัจจุบันนั่นก็คือเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะฮะเล่นไปสามนัดซัดไปสามประตูเป็นดาวซันโวเดี่ยวๆอยู่ณปัจจุบัน ซึ่งถ้าคุยกันตอนต้นเกมเริ่มเกมครึ่งแรกเลยเนี่ยทุกคนมันเห็นได้ชัดมากๆว่าซิตี้เนี่ยเริ่มเกมมาได้ดีกว่าทีมเจ้าบ้านอย่างไบรตันยังเห็นได้ชัด คือครึ่งแรกเนี่ยมันเห็นภาพเยอะเลยครับว่าสิ่งที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่าเขาวางแผนมาเนี่ยมันค่อนข้างหนึ่งรัดกุมแล้วก็มีความชัวร์มากๆนะครับแล้วการมาของโรดี้เนี่ยมันทำให้ tempo ของซิตี้เนี่ยดูเป็นทีมแบบ เหนือชั้นขึ้นมาทันทีไม่ว่าจะเป็นจังหวะผ่อนหนักผ่อนเบาโรดี้ทำได้หมดเหมือนที่ผมเคยพูดไปในหลายๆไลฟ์ว่าคุณสมบัติของโรดี้เนี่ยเขาเป็นผู้เล่นที่สามารถทำ อะไรหลายๆอย่างได้ยกตัวอย่างกองกลางของทีมอื่นเนี่ยต้องใช้ สามคนในการทำสิ่งที่โรดี้ทำได้คนเดียวนี่คือกองกลางลักษณะที่หายากมากๆบนโลกนี้นะครับซึ่งการมีโรดี้อยู่เนี่ยมันชัดเจนมากๆก็ว่าแมนซิตี้ไหลลื่นมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการเก็บบอลแถวสองไม่ว่าจะเป็นการตัดบอลมาแล้วก็การผ่อนเกมเหมือนที่ผมบอกไป แล้วครึ่งแรกเนี่ยซิตี้แทบจะเป็นฝ่ายเดียวเลยที่ครอบครองบอลและบุกเข้าใส่ไบรตันไบรตันแทบไม่ได้หือไม่ได้อือเลยนะครับอาจจะมีจังหวะโต้กลับสวนกลับบ้างจากจากจากแนวรุกฝั่งข้างแต่มันก็ ทำอะไรซิตี้มากไม่ได้ซิตี้ครอบคุมเกมไว้ได้ทั้งหมดก่อนที่ซิตี้จะได้ประตูขึ้นนำในตั้งในช่วงนาทีที่ สามสิบสี่ จากจมูกเพชฌฆาตของเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์แต่ก่อนที่จะได้ประตูเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปคือซิตี้ควบคุมเกมไม่ได้หมดเลยนะครับจากการยิง ทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะแล้วก็เข้ากรอบ สาม ครั้งนะครับเปลี่ยนเป็น หนึ่ง ประตูได้ คือโอกาสทุกอย่างในครึ่งแรกเนี่ยซิตี้ควบคุมไม่ได้หมดเลยทุกคนแต่ปัญหาที่ผมรู้สึกว่ามันเริ่มจะเป็นปัญหาที่ต้องชวนแฟนๆซิตี้รวมถึงแฟนๆแมนยูด้วยนะแล้วก็แฟนๆทีมอื่นมามามาแชร์กันได้นะครับคือผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหา แล้วมันต้องมาคุยกันเลยอ่ะมันก็คือซิตี้เนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในยุคใหม่เนี่ยต้องการทำทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้มีความชัวร์มากขึ้นชัวร์มากขึ้นในที่นี้คือ มั่นใจในผู้เล่นมากขึ้นว่าผู้เล่นแต่ละคนที่ลงมาในสนามเนี่ยหนึ่งเลยคือเสียบอลยาก สองคือเคลื่อนเกมได้ทุกคนแล้วสลับสับเปลี่ยนกันได้ทุกคนผมว่าซิตี้เป็น ทีมเดียวซะด้วยซ้ำมั้งครับในเวทีพรีเมียร์ลีก ในซีซั่นนี้ที่เราเดาไม่ถูกเลยว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะให้ผู้เล่นคนนี้เล่นแบบไหน แล้วการยืนจริงๆในสนามแข่งจริงยืนกันแบบไหนบางทีหลังสองบางทีหลังสามบางทีหลังสี่ บางทีตัวรุกเนี่ยใช้ห้าคนใช้หกคนคือเราเดาไม่ถูกเลยว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเขากำลังจะทำอะไรกับทีมชุดนี้ซึ่งถือว่าเป็นความอัจฉริยะทุกคนอันนี้ต้องขอชื่นชมคือเป๊ปพยายามจะเหนือกว่ากุนซือคนอื่นเสมอๆในเรื่องของด้านแท็กติก ซึ่งผมไม่ได้ติดเลยแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นโอ้โหมันเป็นเรื่องใหม่ที่เวลาเราดูซิตี้แล้วเราเราคาดการณ์ไม่ได้ว่าเฮ้ยรูปแบบการเล่นมึงจะมาไม้ไหนอะไรประมาณนี้แต่สิ่งที่มันเป็นเรื่องซ้ำๆซากๆมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ย นั่นก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเขามั่นใจในตัวผู้เล่นของเขามากเขามั่นใจใน การครอบครองเกมมากเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเคยพูดว่าผมเนี่ยสบายใจและมีความสุขมากที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถต่อบอลไปมาเป็นพันๆครั้งต่อให้ยังไม่ได้ประตูผมก็ happy แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือหลังจากที่เออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์เนี่ยยิงประตูให้ซิตี้นำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วเนี่ย ซิตี้ก็เริ่มผ่อนเกมลงเรียกว่าเป็นการผ่อนเกมตามสไตล์ยุคหลังๆมาของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่เหมือนประมาณว่านะครับผมยกตัวอย่างนะเช่นเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเขาอาจจะมองว่าการนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ยแล้วคุณภาพของผู้เล่นที่อยู่ในสนามเนี่ย เสียบอลยากออกบอลกันง่ายๆสมมติว่ามีใครไล่ press มาคือไม่ต้องมาแกะ press แล้วนะครับสามารถแบบเอาตัวรอดได้แบบสบายๆก็เลยลดความเข้มข้นของการแข่งขันลงรอแค่จังหวะผิดพลาดของคู่ต่อสู้รอแค่คู่ต่อสู้เนี่ยไล่ press มาหนักๆในแดนของตัวเองแล้วก็สวนกลับด้วยความเร็วอะไรแบบนี้ซึ่งเราเห็นฟอร์มการเล่นของซิตี้ในช่วงที่ก่อนจะนำและหลังนำเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนก่อนนำเนี่ยซิตี้พยายามจะเร่ง tempo หรือว่าจังหวะของตัวเองเนี่ยคือทำได้ดีมากแล้วเป็นการกดดันคู่แข่งแบบว่าจะเป็นการไล่ล่า press ทุกแดนเออร์ลิง เบลฮาเลนไล่ล่ายันผู้รักษาประตู แต่พอซิตี้เนี่ยนำแล้วเนี่ยทุกอย่างมันดู drop ลงทุกทีมเนี่ยดู drop ลงต่ำมากขึ้น compact เกมมากขึ้น แล้วใช้ความชัวร์ของผู้เล่นครอบครองบอลเหมือนเดิม เมื่อวานเนี่ยโดยรวมแล้วซิตี้ครอบครองบอลไปทั้งหมด หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไบรตันครอบครองบอลไปแค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ว่ามันอย่างที่ผมบอกคือความเปลี่ยนแปลงมันคือหลังจากที่ได้ประตูขึ้นนำแล้ว tempo ทุกอย่างมันเปลี่ยน พอ tempo มันเปลี่ยนความเข้มข้นมันหายไป พอความเข้มข้นมันหายไปเนี่ยเฮอร์เซลเลอร์เนี่ยก็ไปแก้เกมมาในครึ่งหลัง แล้วมันเหมือนกับหนังคนละม้วนจริงๆนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยไบรตันมีโอกาสยิงแค่หนึ่งครั้ง แล้วตรงกรอบแค่ครั้งเดียวแทบจะไม่ได้ลุ้นอะไรมากมาย แต่พอครึ่งหลังมาเนี่ยหลังจากที่เฮอร์เซลเลอร์เห็นแล้วว่าความเข้มข้นตั้งแต่ซิตี้นำ หนึ่งศูนย์ เนี่ยมันดู drop ลง ผู้เล่นซิตี้ไม่ได้โหมบุกเข้าใส่ ไม่ได้โหมบุกหนักและใส่ไบรตันนะครับไบรตันเขาก็เลยแก้เกมมา โดยการที่เล่นเน้นเน้นเกมสวนกลับมากขึ้น โดยการที่เริ่มที่จะกล้าเสี่ยงมากขึ้นนะครับ แล้วซิตี้ก็ยังคงเล่นในจังหวะของตัวเอง บนความมั่นใจของตัวเองว่าเฮ้ยการที่เราไม่เสียบอลเลยเนี่ยเราสามารถเผาเวลาได้จากการต่อบอลไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเล่นกับเวลาแบบนอนเจ็บนานๆ หรือว่าเล่นแบบต่อเวลาแบบถ่วงเวลาแบบเล่นลูกทุ่มอะไรอย่างงี้ คือเป๊ปกวาร์ดิโอลามั่นใจในตัวลูกทีมจริงๆ ซึ่งผมไม่ติดหรอก แต่ผมรู้สึกว่าเสน่ห์ที่มันเคยมีมาในซิตี้ยุคก่อนๆ มันเริ่มหายไปจากความ อยากจะรัก รักษาผลการแข่งขันนะคืออยากจะ confirm แล้วว่าเราเก็บสามแต้มได้ ยึดมั่นแล้วว่าการนำ หนึ่งศูนย์ มันเพียงพอต่อการเก็บสามคะแนน แต่ไม่ใช่ซิตี้ไม่มีโอกาสโหมเพื่อเอา สองศูนย์ สามศูนย์ นะครับ แต่ tempo ของเกมมันแตกต่างกัน ทีนี้พอเป็นไบรตันเนี่ยเริ่มดักทางได้ในครึ่งหลังเนี่ยมันพลิกกันราวกับฟ้ากับเหวแบบเห็นได้ชัดตาม stat เลยทุกคน ครึ่งหลังเนี่ยกลายเป็นไบรตันที่ยิงเข้ากรอบไปทั้งหมด หก ครั้งจากโอกาสยิง สิบเอ็ด ครั้ง ส่วนซิตี้เนี่ยเหลือเพียง ห้า ครั้งเท่านั้น และครึ่งหลังซิตี้ยิงไม่เข้ากรอบเลยครับ เรื่องนี้มันปฏิเสธไม่ได้จริงว่า stat มันบ่งบอกว่าความเข้มข้นของซิตี้เนี่ยมันลดลงจริงๆ แล้วซิตี้ก็มาเสียจุดโทษในนาทีที่ หกสิบเจ็ด ซึ่งมันเป็นช่วง timing prime time สำคัญสำหรับทีมที่ถูกนำอยู่แล้วเขาจะต้องเร่งเครื่อง มันก็มาพอดีจากลูกเตะจากลูกที่ cross มาแล้วก็มาติอุส นูนเนสเนี่ยยันไปดันไปยกมือจังหวะที่คู่ต่อสู้เนี่ยยิงครับ ก็เลยดู วี อาร์ กรรมการก็ตัดสินใจให้จุดโทษ แล้วเป็นเจมิลเนอร์นะ อดีตผู้เล่นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ และลิเวอร์พูล ก็ลงมาสังหารจากการอยู่บนบ้านนั่งสำรอง แล้วก็เป็นลูกแรกในเวทีพรีเมียร์ลีกของเขา แล้วก็ดีใจด้วยท่าเดียโก้โชต้านะครับ เพื่อนร่วมทีมเก่าสมัยที่เล่นด้วยกันที่ลิเวอร์พูลนะครับ ก็ หนึ่งหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นโมเมนตัมเกมอ่ะทุกคนมัน มันเปลี่ยนไปหมดเลย หลังจากที่ซิตี้ลดความเข้มข้นของเกมลง หลังจากไบรตันเนี่ยเริ่มดักทางได้แล้วว่าเฮ้ยซิตี้เข้ามาไม้นี้ แล้วเขาก็เล่นแบบนี้มานานนานนานแสนนานแล้วนะ ตั้งแต่ที่ผมดูว่าผมว่าซีซั่นที่ผ่านมาซิตี้ก็ยังคงเล่นแบบนี้เพราะว่า feel มันประมาณว่าเชื่อมั่นในในในตัวผู้เล่นว่าเราสามารถครอบครองเกมจนหมดเวลาได้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ความเข้มข้น drop ลงในเวลาที่เรานำแล้วอะไรเงี้ย อันนี้มุมมองที่ผมดูนะ แล้วซิตี้เนี่ยพอพยายามจะเร่ง เกมหลังจากที่โดนตีเสมอเนี่ยมันกลับกลายเป็นฟุตบอลมันเข้าทางไบรตัน ไบรตันก็รอให้ซิตี้ครอบครองบอลไปเรื่อยๆ แล้วใช้จังหวะสวนกลับ ใช้จังหวะโต้กลับเร็ว ใช้ความเร็วของมิโตมะ ใช้ความเร็วของมินเต แล้วก็เป็น สองคนกองหน้าคู่นะครับที่เปลี่ยนลงมาในช่วงครึ่งหลังเนี่ยนั่นก็คืออ่ กรูด้านะคนที่ทำประตูชัยนะครับ แล้วก็รัตรุตเตอร์เนาะสองคนนี้เนี่ยลงมาชัดเจนเลยว่าเคอร์เซเลอร์เนี่ยเปลี่ยนเป็นหน้าคู่พอเปลี่ยนเป็นหน้าคู่แล้ววิธีการโต้กลับเนี่ยมันเหมือนมีผู้เล่นแนวรุกมากกว่าเดิม พอเป็นแบบนั้นเนี่ยทิศทางมันเข้าทางไบรตันหมดเลย พอ ทุกๆอย่างมันดูจะ ไม่อยู่ในสิ่งที่ซิตี้สามารถควบคุมได้แล้วนะครับ มันก็เลยส่งผลให้นาทีที่ แปดสิบเก้า จากการกดดันอย่างหนักของไบรตันก็สามารถคว้าชัยได้สำเร็จ กลายเป็นลูกที่กูด้าเนี่ยกระชากไปหลุดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เสียจังจังหวะและ แล้วตัดสินใจล็อกไปทางขวานะครับแล้วยิงด้วยเท้าข้างที่ไม่ถนัด สองประตูต่อหนึ่งในช่วงท้ายเกมซิตี้กลับมากลายเป็นฝ่ายถูกนำอีกแล้ว เหมือนกับเกมนะที่ผ่านมาที่เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ แบบนี้มันเห็นมานักต่อนักและเห็นมาบ่อยในซิตี้ซีซั่นก่อนนะครับ แล้วก็พอพอมันเปิดพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้เนี่ยมันก็ยังเห็นภาพเดิมๆ สุดท้ายจบเกมไบรตันคว้าสามแต้มซิตี้ก็ยังไม่ชนะไบรตัน กับเคอร์เซเลอร์นี่คือถือเป็นงานหินของเป๊ปกวาร์ดิโอลาจริงๆ ทีนี้เนี่ยเนื้อหาของหลังเกมเนี่ยทุกคนมันประมาณนี้แหละ แต่สิ่งที่ ผมอยากแชร์แล้วก็แบบอยากให้แฟนๆซิตี้แบบสามารถแลกเปลี่ยนผมได้หรือว่าแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้นะครับหรือว่าแฟนๆที่อื่นได้หมดเลย คือผมรู้สึกว่า เป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยเขา อืมคิดเยอะเออมันผมพยายามจะหาคำที่มันดูดู drop กว่านี้ แต่ผมรู้สึกว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาเขามีความคิดเยอะพอสมควรในช่วงหลังๆมานะครับเขามีความคิดเยอะในที่นี้คือ สมมติว่าทีมมันนำแล้วเนี่ยแต่ถ้าเป็นเป๊ปกวาร์ดิโอลาตอนมาซิตี้แรกๆช่วงที่ peak มากๆเนี่ยเขาจะไล่ล่าเอา สองศูนย์ เอา สามศูนย์ แล้วเขาค่อยผ่อนเกม แต่เหมือนตอนนี้ศาสตร์ฟุตบอลของเขาที่เขาไปเรียนรู้ใหม่มาเนี่ยคือผู้เล่นครอบครองบอลได้เยอะมีวิธีการเคลื่อนการเลื่อนตำแหน่งคนนู้นอยู่ตรงนี้คนนั้นอยู่ตรงนั้นคือพอมันสับสับเปลี่ยนตำแหน่งจนมันเข้าขารู้ใจกันแล้วเขาก็เลยมองว่า เมื่อไหร่ที่นำหนึ่งศูนย์มันเพียงพอต่อการเก็บผลการแข่งขันแล้ว แล้วเขาก็เลยเริ่ม drop โมเมนตัมทีมลงเริ่ม drop tempo จังหวะของทีมมันช้าลง มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ พอ drop ช้าลงแล้วผู้เล่น แล้วฝ่ายตรงข้ามเขาก็ยังคงสนุกกับการเล่นฟุตบอลอยู่ ฝ่ายตรงข้ามเขาก็ยังอยากจะเอาคืน เขาก็มีดีของเขา ส่วนฝั่งซิตี้หรือเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเขาก็วางแผนว่าการที่เขาได้ หนึ่งศูนย์ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันเขา control ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือผมรู้สึกว่ามันก็จะเริ่มหมดเสน่ห์ไป เมื่อวานผมดูซิตี้เนี่ย คือครึ่งแรกเนี่ยทุกคน ถ้าเป๊ปกวาร์ดิโอล่าไม่ลด tempo ลงนะ แล้วเล่นแบบที่ก่อนนำ หนึ่งศูนย์ แล้วเล่นยาวๆไปถึงนาทีสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ย ผมว่าซิตี้มีโอกาสนำไบรตัน สองศูนย์ สามศูนย์ ได้เลยครับ เพราะว่าซิตี้เนี่ยครอบครองบอลจากแดนหลังแดนกลางก็จริง แต่พอเวลามีโอกาสได้เล่นเกมรุกแล้วเขาเล่นกันแบบรวดเร็วทันใจมาก แล้วผู้เล่นก็เข้าขารู้ใจกันเป็นอย่างดี แต่พอหลังจากนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ย ผมรู้สึกว่ากระบวนการหรือแท็กติกของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ย มัน มันหนีไม่พ้นเขาว่าคิดเยอะจริงๆ เออไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเห็นด้วยกับผมไหมนะ ที่ผมอยากแชร์ใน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 คลิปนี้คือ พอมันเป็นความคิดเยอะมากๆเนี่ย ฟุตบอลมันเลยดูขาด ขาดความกระหายอ่ะมันขาดมันขาดแบบจุดพลิกผันว่าเราจะปิดเกมนี้ได้เป็นผู้ชนะมันขาดตรงนั้นไป แล้วมันกลายเป็น atmosphere ของทีมฝ่ายตรงข้ามบรรยากาศแล้วก็แท็กติกที่วางมามันเอื้อให้กับทีมฝ่ายตรงข้ามมากกว่า ทั้งทั้งที่โดนนำอ่ะแต่สามารถแซงแล้วก็สามารถเก็บสามคะแนนได้เนี่ยผมว่าเป๊ปกวาร์ดิโอล่า ไม่ใช่โค้ชไม่เก่งแล้วไม่มีใครสงสัยในความสามารถของเขา แต่ผมคิดว่าการที่เขาออกแบบซิตี้มาในซีซั่นนี้ เกมเจอสเปอร์เราก็เห็น แล้วมันมาเป็นซ้ำรอยกับเกมเจอไบรตัน แล้วมันคือภาพเดียวกันกับที่เห็นในซีซั่นที่ผ่านมา มันเลยเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงจริงๆว่า ถ้าเป๊ปยังยืนด้วยปรัชญาการเล่นแบบนี้ กับปรัชญาในการไว้ใจในการครอบครองบอลแล้วก็ลดจังหวะลงหลังจากได้ประตูขึ้นนำแล้วเนี่ย มันอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีก็ได้ ทุกคนคิดเห็นกันยังไงก็แลกเปลี่ยนแล้วก็แชร์กับผมได้นะครับ ก็ต้องมารอดูนะว่าหลังจากนี้แมนซิตี้เนี่ยจะ ปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติบอกว่าไม่มีรานเชกีตัวเก่งเลยทำให้แนวรุกมันลดประสิทธิภาพลง ผมแอบเห็นด้วย แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าคุณภาพของซิตี้มันก็มีหลายต่อหลายคนที่สามารถเล่นเกมรุกได้แล้วก็เคลื่อนเกมได้เช่นกัน เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ทุกคนลองแลกเปลี่ยนกันมา เห็นต่างหรือเห็นด้วยกับผมยังไงก็ก็แลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้นะครับ แค่ให้เกียรติกันช่องนี้แค่นั้นก็พอแล้วนะครับ แล้วถ้าคุณชอบคอนเทนต์หลังเกมอะไรแบบนี้ของทีมอื่นๆแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาได้นะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้นะ แล้วก็หวังว่าผมจะทำคลิปที่มันมีคุณภาพมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ทุกคนมีความสุขในการมาได้รับชมช่องนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ